เขาบอกอาหารเนี่ยคะของร้านนี้เนี่ยเป็นอาหารที่หน้าตาบ้านๆธรรมดาธรรมดาเลยนะแต่รสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาเลยเป็นยังไงคะเควิน
ครับผม ก็คือว่าคุณพ่อจริงๆแล้วเปิด food court ที่ไทยอยู่ครับก็คือเป็นเจ้าของ food court แล้วทีนี้เนี่ยคุณพ่อก็จะไปเรียนภาษากับคุณแม่ก็เลยบินไปที่อเมริกาโดยตรงครับแล้วก็ไป
เรียนภาษา
meet ผมที่อเมริกาครับผม
โอ
โอ้
ใช่
้
Made in USA
แล้วไปเรียนทำกับข้าวที่นู่นเหรอพ่อ
ไปเรียนภาษาครับแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เลี้ยงชีพได้ก็คือไปเป็น เชฟ ใช่
โอ
อ๋
้
แต่ว่าไม่ได้ไปเปิดร้านอาหารถูกป่ะ
อ
ไม่ได้เปิดครับผม
ไปทำงานในร้านอาหาร
ใช่ไปทำงานในร้านอาหารเป็นเชฟครับผม
อือหือ
ครับ
อืม
หลังจากนั้นเราเกิดที่อเมริกาแล้วก็กลับมาอยู่ที่เมืองไทย
ครับผมกลับมาดูแล food court ต่อ ใช่
แต่ว่าล่าสุดนี้มันไม่ได้เป็นแค่ food court แล้วมันมีการเปิดออกมาเป็นครัวคุณอ้อ
ใช่ครับผม
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงย้ายจาก food court มาทำที่บ้าน
food court เนี่ยเปิดมาได้ 27 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเนื่องด้วยโควิดนะฮะก็เลยคือกระทบ
ค่ะ
100%เลย
อืม
คุณพ่อก็เลยคิดว่าเรามีฝีมือการทำอาหารอยู่แล้วซึ่งอาหารอย่างเงี้ยคนที่ food court จะไม่ได้ทานก็จะได้ทานแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวตามสั่งอะไรพวกนี้แต่
อืม อ่า
อืม
นี่ก็คือฝีมือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีแม่ครัวด้วยที่มาช่วยบ้านก็มีพอที่จะมีที่นั่งพวกเก้าอี้โต๊ะต่างๆจาก food court ก็เอามาได้อะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะ
food court ปิดไปเลยเหรอ
food court ปิดไปเลยครับ
อ๋อ
ใช่
food court ปิดไปแล้วก็ยังมีฝีมือมากๆก็เลยแบบว่ารักในการทำอาหารด้วยแล้วก็จะได้ทำเป็นอาชีพด้วยก็เลยมาเปิดที่บ้านกับ
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้น
ครัวคุณอ้อ
ถ้าเราไปกินร้านครัวคุณอ้อก็เท่ากับว่าเราเข้าไปกินข้าวในบ้านของเควินเลยเหรอ
ใช่ครับผม
อ่ะเมนูไหนเป็นแบบดีดนิ้วคุณพ่อภูมิใจ
Signature เลย
อันนี้ครับผมไก่ผัดเป็นมะม่วงครับ
มันแตก
ก็คือจะไม่เหมือนกับที่อื่น
ยังไง
ก็คืออย่างหลายๆที่อะฮะจะเป็นแบบผัดแบบมีน้ำหน่อยแต่ว่าที่นี่ก็คือไก่เนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหม
ทอดใหม่ทุกออเดอร์ครับผม
หอมหอมล้ำลึก
อืม
หอมล้ำลึกแล้วไก่นุ่ม
ใช่ ทอดใหม่ทุกออเดอร์แล้วก็
ก็หอม
ผัดกระทะเหล็ก ผัดกระทะคั่วด้วย
อืม
อืม
กระทะเหล็กพริกแห้งแทน
แต่อันชอบที่มันไม่มันนะบางที่มันจะมันแบบมันเยอะมันเป็นน้ำมันเคลือบเลยอ่ะ
แต่ เออ ใช่ใช่ใช่แต่นี่คืออร่อยจริงนะอร่อยมากด้วยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะ
อืม
อ่ะ
ไล่เรียงมาเลยไล่เรียงอนุช
อันนี้จะเป็นสิ่งที่แปลกครับผมก็คือยำฉงน
ยำฉงนนี่มันเป็นอาหารโบราณนะ
ทำไมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วเอามาดัดแปลง
ใช่อันนี้ก็คือเป็นสูตรของคุณแม่เลยครับที่มาดัดแปลง
อืมจริงแล้วว่า
ชะงน
ฉงนเลย
ทำไมมันถึงฉงนไหนมันเพราะอะไรมันถึงฉงนมัน
เพราะว่าอันนี้ดูแล้วจะดูไม่ออกว่าจะกินกับอะไรกินยังไงเพราะว่ามันดูแล้วมันมีผักหลายอย่างอะไรประมาณนี้ครับซึ่งหลักๆเลยวิธีการกินก็คือการตักเนื้อมาครับเนื้อเนี่ยจะเป็นตัวเค็มครับผมส่วนซอสเนี่ยจะเปรี้ยวนำครับ
โอ
ตัวเนี้ย้สองตัวนี้รสจัดมากซึ่งจะตัดด้วยของที่มันมีรสชาติค่อนข้างจืดครับผม
อื
โอ
ใช่ด้วยผักต่างๆ
้
ม
นานาแล้วก็ไข่
ก็ไปเลยชะงน
ใช่ฉงน
กินไปแล้วก็
อืม
ชะงนถูกนี่ไงอ่ะระหว่างรอบุ๋มชะงนอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ฉงนงงเลย อันนี้ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือครับ
ลงเรือนะคะ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดมากไหม
เผ็ดไม่มากครับผมทานได้ครับ
อ่ะพี่อ้วนลองพี่อ้วนลอง
โดนลุมชิมกันใหญ่เลยนะ
ครับผม
บ่าวฉันอยากกินปลาสลิดไม่มีอะไรฉันชอบ
ปลาสลิดนะคะ
กินกันไม่มีคนคุยเลย
เป็นยังไงมั่งรสชาติแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะปลาสลิด
ผัดกับน้ำพริกเต็มๆอ่ะคือบางที่อาจจะเป็นข้าวแบบรสชาติข้าวแล้วมีแค่กลิ่นน้ำพริกอ่ะแต่ที่เนี่ยคือน้ำพริกแบบเต็มเต็มเต็มปากเต็มคำมากอ่ะ
มาต่อไป
อันนี้แกงป่าเนื้อสับครับผม
แกงป่าเนื้อสับ
ก็ เมนูเพลนๆแต่ว่าหนักเครื่องครับผมใช่อย่างบางร้านบางทีเขาใช้
ในนี้ อืม
ใส่เครื่องนิดหน่อยแล้วก็ใช้ผงช่วยอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้คือ
อืม
อ๋อ
เครื่องล้วนๆครับผม
เป็นไงบุ๋ม
อืม กลิ่นสมุนไพรเขาออกจมูกเลยพี่กลิ่นสมุนไพรออกจมูกเลย
จริงๆมันอาจจะดูเป็นอาหาร basic แต่สำคัญคือเขาใช้ของดีและเขาใช้ของถึงนะเนาะ
ใช่ แล้วนี่
อืม
เป็นเนื้อตุ๋นครับซึ่งตัวน่องลายเนี่ยเธอทำค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าตุ๋นน้อยเกินไปเนี่ยตัวเนื้อน่องลายมันจะเหนียวครับผม
เออ
ใช่แต่ถ้าตุ๋นเปื่อยเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่มี
อ๋อ
texture กรุบๆอะครับก็คือคุณพ่ออยากให้ได้ texture กรุบๆตรงเนื้อน่องลายตรงนี้เป็นซุป
อร่อยมากอร่อยมากอร่อยมากๆเลยเพราะว่าเนื้อน่องลายเขาทำซะจนแบบเคี้ยวง่ายละลายในปากเลิศ
ครับผมไม่เหนียว
ครับอันนี้คืออะไรคะ
มากๆเลยค่ะ หมูกรอบ
หมูกรอบผัดฉ่าครับผม
หมูกรอบผัดฉ่า
อ๋อ
อืม
และอันนั้นคือส้มตำคอหมูย่าง
ส้มตำคอหมูย่างครับผม
อืม
อันนี้คือ
เนื้อย่างครับผม
เนื้อย่าง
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 และอันนู้นคือ
อันนี้ก็คือทะเลผัดฉ่าครับ
ทะเลผัดฉ่า
ทะเลผัดฉ่า
อืมไปดูที่ร้านฝากร้านได้เลยค่ะเชิญค่ะ
ร้านอยู่แถวไหนฮะ
ได้ผมร้านอยู่ที่ประชาชื่นครับใกล้ๆกับสน.ประชาชื่นเลยครับผม
ถ้าเกิดใครที่สนใจโทรศัพท์อะไรยังไงคะ
ครับสามารถโทรมาได้ที่083ครับ0773893ครับผมหรือ LINE MAN ก็ได้คุณอ้อสคิทเช่นครับ
ค่ะ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ
วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดตั้งแต่ 11 โมงครับปิด 4 ทุ่มครับผม
เอาไว้สิให้เผ็ด